สวัสดีครับพบกับช่อง Nott Family นะครับ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดเตารีดนะครับ เตารีดเนี่ยพอใช้ไปนานๆแล้วมันจะมีคราบไหม้ๆอยู่ตรงหน้าเตารีดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้ครีมกรีนออนทำความสะอาดดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็เปิดตัวเตารีดนะครับ ให้ มีความร้อนอุ่นๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ เอามาทากับตัวคลีนออนเนี่ยนะครับ น้ำยาขัดนะครับ แล้วก็ ทำการขัดนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเตารีดมีความร้อนนิดๆนะครับ ระวังเรื่องความร้อนด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ขัดไปเลยนะครับ ขัดตรงหน้าที่ไหม้อยู่นะครับ ก็จะร้อนหน่อยๆ นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ขัดไปก็จะมีรอยคราบออกมานะครับ แล้วเราก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ นะครับ หลังจากที่เรา ขัดมาสักพักหนึ่งประมาณ 15 นาทีนะครับเห็นไหมครับ รอยดำนี่เริ่มลดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขัดต่อกันดูนะครับ ว่าจะได้ถึงขนาดไหนครับ หลังจากขัดมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คราบก็เหลือน้อยลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาขัดกันต่อนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราขัดมาประมาณ1ชั่วโมงก็สะอาดนะครับ รอยไหม้ก็หายไปนะครับ อาจจะเหลือไว้นิดหน่อยนะครับ ถ้าขัดต่อก็คงจะหมดนะครับ ทีนี้แสดงว่าตัวนี้นะครับใช้ขัดได้จริงนะครับ ไงก็ลองกันดูนะครับสำหรับราคา หรือว่าการซื้อก็ซื้อในแอปช้อปปิ้งทั่วไปนะครับ มีขายนะครับ ราคาประมาณ 90 บาทนะครับ 90 ถึง 100 นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดใครมีปัญหาเตารีดไหม้นะครับ แก้ไขได้โดยใช้ตัวนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ